สวัสดีสวัสดีสวัสดีนะครับตั้มโรเตอร์ช็อปนะครับนี่ DJI mini SE นะครับนี่ตัวนี้ของเพิ่งเข้าเลยของเพิ่งเข้าเมื่อวานนี้นะครับ แต่ไม่ได้ลงเพจเลยนะครับก็มีลูกค้าทักมาพอดีนะครับกะจะลงวันนี้พอดีลูกค้าทักมาพอดีและพร้อมจบเลยนะครับตัวนี้สวยๆเลยนะครับแบตเตอรี่นะครับมีมาให้2ก้อนนะครับลูกค้าที่เอามาขายก็บอกว่าอีกก้อนหนึ่งก็ไม่มีมานะครับก็มี2ก้อนนะครับแต่ขออภัย <coughs> จามทีก่อน นะครับ มี2ก้อนแต่รอบชาร์จ0กับ1เท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นะครับในตัวลำสวยๆเลยประกันยังเหลือด้วยเพิ่งซื้อมาธันวาปีที่แล้วเองนะครับนี่เดือนมกราไอ้นี่เข้าเดือนกุมภาวันที่เท่าไหร่แล้ว ที่6ที่7เนี่ยนะครับ เท่ากับซื้อมา เดือนกว่าๆเองนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ DJI Fly นะครับ ลำนี้สวยเลยนะครับแบตเตอรี่ สวยๆใหม่ๆลำยังกิ๊บๆอยู่นะครับประกันยังเหลือนะครับนี่ นะครับเห็นไหมครับภาพออกแล้วก้มเงยกล้อง นะครับนี่อึ๊บอ่ะวางตรงนี้หน่อย นี่นะครับ ดูรอบแบตนะครับเดี๋ยวดูรอบแบตให้ดูก้อนนี้นะครับแบตเตอรี่ info 1ชาร์จนะครับ1ชาร์จนะครับนี่1ชาร์จ โอเคอีกก้อนหนึ่งนี่เปิดให้ดูสดๆเลยนะครับแล้วก็ส่งคลิปนี้ให้ลูกค้าที่โอนมาแล้วนะครับถือว่า ปิดกลางอากาศเลยนะครับลูกค้าทักมาหาอยู่พอดีนะครับก็ส่งคลิปนี้ให้ลูกค้าดูด้วยนะครับนี่อ่ะเปิดอีกก้อนหนึ่งนะครับ ครบนะครับขาดแค่แบตเตอรี่ก้อนเดียวเท่านั้นเองนะครับ hub ชาร์จมีให้นะครับกระเป๋ามีให้นี่กล่องนะครับ กล่องนะครับ ลูกค้าซื้อจากบิ๊กคาเมล่านะครับนี่ แล้วก็ อุปกรณ์เสริมอย่างอื่นนะครับใบพัดสำรองนะครับนี่ใบพัดสำรอง นี่ใบพัดสำรอง นะครับมีให้อยู่นะครับ นี่ใบพัดสำรอง ถุงละ4ใบนะครับ4 8 12นะครับ นี่ มีให้ครบนะครับ มีให้ครบ อ่ะดูนี่ นะครับนี่ กล้องก้มเงย นะครับดู นะครับ แบตเตอรี่ก้อนนี้นี่ เป็นไงศูนย์ชาร์จ นะครับ ใหม่จัดจัดใหม่จัดจัดนะครับ ลูกค้าทักมาจะสอบถามของใหม่เจอลำมือสองลำนี้เข้าไปนะครับสภาพไม่ต่างจากของใหม่เลยประกันศูนย์ยังเหลือเลยนะครับนี่แล้วก็อุปกรณ์เสริมอื่นๆนะครับนี่มาให้ดูตรงนี้เลยอ่ะ ดูด้วยกันนะครับ นี่สายต่อ iPhone มีให้ที่รีโมทอยู่แล้วนะครับ ใครใช้ Android Type C หรือ Micro USB มีให้สายชาร์จนะครับเป็น Type C กับ Micro USB อันนี้ Type C นะครับไปชาร์จที่ตัวลำนะครับอันนี้ตัว Micro USB ไว้ชาร์จที่รีโมทนะครับมีให้ นะครับ ไขควงขันใบมีให้ สติ๊กสำรองนะครับเผื่อตรงนี้หายมีให้นะครับให้ตามของที่ก็มีนะครับกระเป๋ามีให้นะครับแต่รุ่นนี้นะครับอะแดปเตอร์ชาร์จไม่มีให้อยู่แล้วนะครับใช้อะแดปเตอร์ชาร์จของมือถือก็ได้นะครับแต่ขอให้ออกสัก3 แอมป์หน่อยนะครับก็จะดีกว่านะครับโอเคตามนี้เลยนะครับของตามนี้เลยลำนี้ต้องบอกว่ามีคนสอบถามมาเยอะนะครับ mini SE แต่ลำนี้ก็ไม่ทันได้ลงนะครับลูกค้าจบไปแล้วนะครับโอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับเราดำเนินการเปลี่ยนชื่อให้ด้วยนะครับจากลูกค้าเก่า นะครับเข้าลูกค้าใหม่ให้นะครับผมโอเคนะครับก็สนใจโดรนนะครับ DJI ทั้งมือหนึ่งมือสองจะซื้อจะขายรับซื้อรับ turn ของหม่งของใหม่ของเก่ามาคุยกันได้ครับตั้มโรเตอร์ช็อปครับ 0814886477 ครับผมหรือถ้าชอบดูเป็นคลิปนะครับก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ นะครับ YouTube ตั้มโรเตอร์ช็อปช่องนี้เลยนะครับผมโอเค บ๊ายบายสวัสดีครับใครไม่ทันรอบหน้าเดี๋ยวมาอีกนะครับผมขออภัยด้วยลงไม่ทันจริงๆเลยนะครับผมขอบคุณครับ